โรงเรียนชลประทานวิทยา มีคณะผู้บริหารดังนี้ นายเลอศักดิ์ ริ้วตระกูลไพบูลย์ ตำแหน่งผู้จัดการ นายชัยรัตน์ เกื้ออรุณ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ และดร.นิตยา เทพอรุณรัตน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการ พร้อมทั้งรองผู้อำนวยการและหัวหน้างานต่างๆ โครงการภาคภาษาอังกฤษ นางพัชราทัศนวิจิตรวงศ์ ตำแหน่งหัวหน้าโครงการภาคภาษาอังกฤษ นายปิยวัฒน์ ประทุมชาติ ตำแหน่งหัวหน้างานปกครอง นางสาวธมนศักดิ์จารุดล ตำแหน่งหัวหน้างานวิชาการ พร้อมทั้งบุคลากรด้านต่างๆ ของโครงการ ดังต่อไปนี้
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่1/14 คุณครูชื่อครูประภัสสรศรีวิสุทธิรักษ์ชื่อเล่นว่าครูเฟช เป็นครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม วิชาประวัติศาสตร์ และวิชาหน้าที่พลเมือง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประถมศึกษาปีที่ 2 และประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูหัตถยามหาโชค ชื่อเล่นชื่อครูตองค่ะ คุณครูเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดของโครงการภาคภาษาอังกฤษค่ะ และก็เป็นคุณครูช่วยสอนวิชาการงานด้วยค่ะ
ต่อมานะคะ คุณครูก็จะพาชมบรรยากาศของห้องเรียนนะคะ โดยด้านหลังของห้องเรียนนะคะ ก็จะมีล็อกเกอร์ไว้ให้เด็กๆใส่ของแบบนี้นะคะ แล้วสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมมาในวันเปิดเทอมวันแรกนะคะ ก็คือ อุปกรณ์การเรียนค่ะ จะมีดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด แล้วก็สีนะคะ เหลามาให้เรียบร้อยเลยนะคะเด็กๆ และที่สำคัญนะคะก็คือช้อนส้อม กระติกน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แก้วน้ำ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือหน้ากากอนามัยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมมาสำรองไว้ 3-5 ชิ้น เจลแอลกอฮอล์ ทิชชู่เปียกหรือทิชชู่ธรรมดาก็ได้ค่ะ อย่างสุดท้ายเลยนะคะก็คือชุดลำลองนะคะ ทั้งเสื้อและกางเกง แล้วก็ชุดชั้นในนะคะ ให้สำรองไว้ในล็อกเกอร์ได้เลยค่ะ และตรงนี้ที่คุณครูเฟสยืนอยู่นะคะ ก็คือบริเวณหน้าห้องนะคะ ก็จะมีที่วางรองเท้าอยู่ทางด้านนี้นะคะ เด็กๆ และคุณครูขอรบกวนผู้ปกครองอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คืออยากให้เขียนชื่อที่สมุดและหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ รวมทั้งกระเป๋านักเรียน รองเท้านักเรียนนะคะ เพื่อป้องกันการหยิบสลับกันค่ะ
และสุดท้ายนี้พบกับครูตองและครูเฟสได้ในวันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ